สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจนะครับวันนี้เรามาหาปลานะครับ สระพี่หนุ่มนะครับ นู่นตมอยู่ฝั่งนู้นโอ้โหก็ได้ปลากันเป็นว่าเล่นเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้ปลาอะไรกันนะเดี๋ยวไปดูกันได้ปลาอะไรครับ วันนี้เพจพากินเราพามาชมนะครับ บ่อปลานะครับแต่ไม่ใช่เป็นธรรมชาตินะครับปล่อยไว้ไม่ได้เลี้ยงนะครับปลามันมาเองมันโตเองนะครับ โอ้โห ส่วนผมนี่ถือเบ็ดมานี่ไม่ได้เรื่องเลยครับ สู้แหไม่ได้ โอ้โหกำลังไปกำลังไปแป๊บนึง โอ้โห ครับพอน้ำแห้งปลา ปลาก็มาครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับโอ้โหนี่วิวดีมากเลยครับ มีทั้งข้าวโพดด้วย อ่า อ่าเรามาถึงแล้วมาถึงแล้ว อ่าตอนนี้เบ็ดเบ็ดวางก่อนครับเบ็ดวางก่อนครับ สู้แหไม่ได้ครับ ไหนตายาเอามาดูดิ
ถ่ายรูปเลย
โอ้ย ทั้งปลาขอดทั้งปลานิลโอ้ย ฝีมือตะพงครับ ฝีมือตะพงกับตะม้อยครับ อารมณ์อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
แล้วเป็นนายพรานแล้ว
แฟนเพจที่ดูนะครับอันนี้ครับ สระบ้านๆครับ ปลาธรรมชาติครับมีทั้งขี้วัวขี้ควายครับ ขี้คนไม่มีนะครับ นะครับธรรมชาติเลยนะครับปลาก็ธรรมชาติเลยครับ โอ้ยเราดูตะม้อยครับตะม้อย ครับอันนี้เซียนม้อยครับ เฮ้ยหนึ่งสองสามโอ้ยว้ายไม่ถึง โอ้ย ไม่ถึงจักคนเลยครับ แหหมดแรงก่อนครับ โอ้ อยู่ไหม
รู้แล้วมันหมดเองนะ มันบวกไปหน่อยหนึ่ง
นี่เราชมกันสดๆเลยนะครับ ชมกันสดๆเลย อยู่อยู่ครับ ผีจับยัดแล้วว่า
ดึงแล้วดึงแล้ววุ่นแล้ว
มันนั่นนั่นฟ้องขึ้นแล้วฟ้องขึ้นแล้วผีจับยัดแล้ว ครับเราไม่ลุ้นกันนะลุ้นกัน
อย่า จัดยัดให้เย็น เดี๋ยวหลวงพ่อจะกลัว